คุณเคยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการแหกคุกหรือ เคยชมภาพยนตร์คนร้ายแหกคุกกลางทะเลบ้างไหม คืนนี้เราจะพาคุณลอยไปกลางอ่าวซานฟรานซิสโกในหมอกสีเทาหนา ที่ซ่อนคุกที่ไม่มีใครหนีรอด Alcatraz หรือที่คนในอดีตเรียกเบาๆว่า The Rock หากกำแพงสามารถจดจำเสียงได้ ตอนนี้มันยังคงจำเสียงร้อง เสียงเฉลย และเสียงคนที่พยายามหายไปในความมืดได้ทั้งหมด เกาะกลางทะเลที่ลมไม่เคยอ่อน ลองจินตนาการ คุณยืนอยู่บนเรือเฟอร์รี่ที่กำลังเข้าใกล้เกาะ ลมทะเลที่นี่ไม่เหมือนลมบนชายฝั่ง มันเย็น ลึก หนัก เหมือนมันรู้ว่าที่ปลายทางมีบางอย่างรออยู่ Alcatraz เคยเป็นทั้งป้อมทหาร ค่ายคุมเชลยสงคราม และต่อมากลายเป็นเรือนจำกลางระดับสูงสุดของรัฐบาลสหรัฐ ตั้งแต่ปี 1934 จนปิดตัวในปี 1963 ที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบคำเดียว ไม่ต้องการให้ใครหนีไปได้แม้แต่คนเดียว กำแพงคอนกรีตหนา รั้วลวดหนามหลายชั้น ยามถือปืนยืนเงียบบนหอคอย และรอบเกาะ คือทะเลเย็นจัดที่มีอุณหภูมิไม่กี่องศา กระแสน้ำแรงจนแค่จุ่มปลายเท้าก็รู้ทันที ถ้ากระโดดลงไป คุณอาจไม่ถึงฝั่ง เรื่องเล่าภายในกำแพงที่ไม่เคยนอน เมื่อคุณเดินเข้าไปใน Alcatraz จริง ๆ สิ่งแรกที่ได้ยิน คือเสียง ความเงียบ เงียบจนเหมือนจะได้ยินความคิดตัวเอง ดังเกินไป ทางเดินยาวตรงกลางเรือนจำเรียกว่าบรูดเวย์นักโทษเรียกมันว่า ถนนที่ไม่มีทางเลือก สองข้างคือซี่กรงเรียงซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ เหมือนหลุมฝังความคิด Alcatraz มีนักโทษที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ รวมทั้งอัลคาโปน มาเฟียผู้มีอำนาจ และโรเบิร์ต สแตรเกอร์ ฆาตกรต่อเนื่อง แต่ที่หลอนที่สุดไม่ใช่พวกเขา มันคือสิ่งที่ยังอยู่เมื่อพวกเขาไม่อยู่แล้ว ห้อง 14D ที่ซึ่งความมืดมีเสียง ใน Alcatraz มีห้องขังพิเศษเรียกว่า D Block เอาไว้สำหรับนักโทษที่ถูกลงโทษทางจิตใจ และในบล็อกนั้นมีห้องหนึ่งที่โด่งดังที่สุด ห้อง 14D ห้องนี้คือกล่องมืด ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีแสง ไม่มีเสียง เพียงความมืดที่หนาจนเหมือนมีรูปทรง นักโทษหลายคนถูกขังลำพัง 24 ชั่วโมง อาหารถูกส่งผ่านช่องเล็กๆ อากาศชื้นจนรู้สึกได้ถึงหยดน้ำเกาะหลังมือ บางคนเล่าว่าหลังจากอยู่ในความมืดนานพอ เสียงหนึ่งจะเริ่มดังขึ้นในห้อง ไม่ใช่เสียงยาม ไม่ใช่เสียงนักโทษ เป็นเสียงหายใจของบางอย่างที่อยู่ในห้องตั้งแต่ก่อนพวกเขาเข้ามา มีรายงานที่ถูกจดบันทึกไว้ในช่วงปลายทศวรรษ 1940 นักโทษคนหนึ่งร้องขอให้ออก เขาบอกว่าในห้องมีสิ่งหนึ่งจับไหล่เขา กดลงเหมือนจะไม่ให้ขยับ คืนถัดมาเขาถูกพบเสียชีวิตในห้องนั้น บนใบหน้าเหมือนคนที่กำลังกลั้นหายใจด้วยความกลัว เสียงที่ยังเดินอยู่ ทางเดินบรอดเวย์ ไกด์หลายคนเล่าว่า เวลาปิดเกาะแล้วทุกคนกลับหมด บางครั้งพวกเขาจะได้ยินเสียงรองเท้าหนังเดินเป็นจังหวะ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างในแล้ว เสียงหยุด พอนิ่งเงี่ยหูจะฟัง เสียงก็เริ่มใหม่ แต่ช้าลง เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังฟังมันอยู่ ปี 1962 มี3นักโทษที่วางแผนหลบหนี แฟรงค์ มอริส และพี่น้องตระกูลแองกลิน พวกเขาใช้ช้อนขูดผนังคอนกรีตช้าๆ ทุกคืน นานเป็นเดือน สร้างเรือแพจากเสื้อกันฝนกว่า 50 ตัว คืนที่หลบหนี ยามเห็นว่าเตียงยังมีหัวปลอมนอน จึงไม่รู้ทันที เรือแพลอยออกจากเกาะกลางความมืด มุ่งหน้าไปยังแผ่นดินใหญ่ ไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลย รัฐบาลประกาศว่าพวกเขาต้องจมน้ำตาย แต่ก็มีรายงานว่ามีจดหมายส่งถึง FBI หลังจากนั้นหลายปี เขียนด้วยลายมือสั่นว่าผมยังอยู่ แต่อย่าให้ใครรู้ว่าผมรอดมาได้ จนทุกวันนี้ คนยังเถียงกันว่าพวกเขาหนีรอด หรือวิญญาณของพวกเขายังคงลอยอยู่ในทะเลรอบเกาะนี้ บทสรุป ถ้าคุณยืนอยู่หน้าประตูเหล็กนั้น ลองคิดดูว่า ถ้าคุณยืนอยู่ใน D Block ห้อง 14D ตรงหน้าคุณ เงียบ มืด ลึก และคุณได้ยินเสียงหายใจดังขึ้นจากด้านใน คุณจะหยุด หรือจะยื่นมือไปสัมผัสความมืดนั้น บางเรื่องใน Alcatraz ไม่ได้ต้องการให้เชื่อ มันแค่ต้องการให้ฟัง และบางเสียงก็ไม่เคยหายไปไหน แม้กำแพงจะพัง แม้ห้องขังจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ความทรงจำไม่เคยถูกปล่อยตัว ถ้าคุณชอบการเดินทางไปกลางทะเลหมอกในคืนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เล่าว่า คุณคิดว่าสามนักโทษนั้น รอดหรือตายในกระแสน้ำ และพบกันในความมืดตอนต่อไป อย่าฟังคนเดียวในที่เงียบเกินไปก็แล้วกัน